งานนี้หมดอนาคตแล้วเขมรช็อกทั้งประเทศของจริง เจ้าภาพซึมหนัก กระเด็นตกรอบเรียบร้อยแล้ว บอลชายกัมพูชาพ่ายอินโดนีเซีย 1-2 ตกรอบ ไม่ถึงฝันเหรียญซีเกม เจ้าภาพตกรอบแรกเรียบร้อย ฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่ประเทศกัมพูชา เมื่อวันพุธที่ 10 พฤษภาคม เป็นการแข่งขันในนัดที่ 4 รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม A ที่โอลิมปิกสเตเดียม เจ้าภาพกัมพูชาพบกับอินโดนีเซีย กัมพูชาภายใต้การคุมทีมของเคสึเกะฮอนดะ นัดที่แล้วพ่ายแพ้เมียนมา มาแบบสุดช็อก 0-2 ทำให้สถานการณ์ของพวกเขาก่อนเกมจะเริ่ม คือต้องเอาชนะอินโดนีเซีย ให้ได้สถานเดียว และต้องลุ้นให้เมียนมาแพ้ฟิลิปปินส์ ปรากฏว่ากลายเป็นอินโดนีเซียที่ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยม โดยออกนำไปก่อน 1-0 จากของไตตานอากุงในนาทีที่ 9 แต่เจ้าถิ่นไม่ยอมแพ้ง่ายๆ มาได้ประตูตามตีเสมอ 1-1 จากสินโสวันมาคารา ในนาทีที่ 45+2 และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลังถึงแม้กัมพูชาจะโหมบุกอย่างหนักตั้งแต่เริ่ม แต่กลายเป็นว่าอินโดนีเซียที่มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเป็น 2-1 ในนาทีที่ 52 จากการทำประตูของเบคแฮมปูตรา ช่วงเวลาที่เหลือทีมเจ้าภาพพยายามเปิดเกมรุกอย่างหนักเพื่อทวงประตูคืน แต่จังหวะสุดท้ายพลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายหลายครั้ง หมดเวลาการแข่งขัน 90 นาที กัมพูชาพ่ายกับอินโดนีเซีย 1-2 ส่งผลให้ทีมเจ้าภาพกระเด็นตกรอบด้วยผลงาน ชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 2 มี 4 คะแนน จาก 4 นัด จบอันดับ 3 ของกลุ่ม ส่วนอินโดนีเซียชนะ 4 เกมรวด มี 12 แต้มเต็ม เข้ารอบ 4 ทีมสุดท้าย ในฐานะแชมป์กลุ่ม A ส่วนผลการแข่งขันอีกหนึ่งคู่ของเมียนมาที่ต้องเหลือผู้เล่น 10 คนท้ายเกม เบียดเอาชนะฟิลิปปินส์ไปแบบหวุดหวิด 1-0 เข้ารอบตามอินโดนีเซีย ด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่มไป สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า อ้าว อดเตะกับไทยเลยนะไม่เป็นไร แข็งแกร่งขนาดนั้นไว้ไปรอที่โอลิมปิกหรือบอลโลกละกันเนอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยินดีต้อนรับกลับมาทำงานต่อเด้อ อุตส่าห์ให้ลาไปเป็นอาทิตย์ ดันมาโผล่ซีเกมกันเฉย ทิ้งงานที่ไทยกันเลยนะ งานเขาเร่งอยู่นะขนปูนน่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จะเอานักกีฬาจากต่างชาติมาช่วยกวาดเรียบทุกรายการไม่ได้นะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วาย ตกรอบเสียเอง อุตส่าห์แบ่งสายเองแล้วนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อุตส่าห์ล็อกสายอ่อนไว้แล้วเชียว ยังไม่รอดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โอกาสที่ดีที่สุดในรอบหลายสิบปี ทั้งเป็นเจ้าภาพ ทั้งได้โค้ชฮอนดาสุดท้ายก็ตกรอบ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แล้วคุยบอกว่าไทยกับ Vietnam ไม่ได้แชมป์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ได้เป็นเจ้าภาพใหม่ก็โอนสัญชาติบราซิลมาเลยสิจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ซื้อตัวโอนสัญชาติบาสได้ทำไม ไม่ซื้อตัวลิเวอร์พูลมาเตะยกทีมบ้างล่ะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เอ้าผิดสัญญานี่ครับไหนบอกว่าอยากจะเจอทีมชาติไทย ไม่รอบรองก็รอบชิงชนะเลิศ ทำไมรีบจบจังล่ะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่น่าออกตัวแรงเลย เบรกไม่อยู่มันเจ็บหนักนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อุตส่าห์วางแผนไว้ยังไงก็ได้เข้ารอบ เลยปากพร่อยพูดไวไปหน่อย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โทษใครไม่ได้ คุยโม้ไว้ก่อน เพราะพอจบนัดแรกที่ชนะติมอร์ 4-0 เขมรบอกว่า แชมป์ปีนี้ไม่ใช่ Vietnam ไม่ใช่ไทย แต่เป็นเขมรนี่แหละ จะเป็นตัวเต็งแชมป์แทน สมน้ำหน้าเขมรทุกอย่างมันไม่แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมน้ำหน้ากะลาหัวเจาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อุตส่าห์แบ่งสายแบบนี้แล้วว่าจะเจอแต่ทีมอ่อนที่ไหนได้อ่อนกว่าพวกเขาอีก ตอนเจอติมอร์ถ้าไม่โกงจะชนะเปล่าก็ไม่รู้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กรรมตามสนองขนาดอยู่สายอ่อนแล้วนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ก่อนแข่งโม้จะเอาแชมป์อุตส่าห์แบ่งสายเอาง่ายเข้าไว้ แต่โดนพม่าเขี่ยตกรอบไปตั้งแต่นัดที่แล้วขำจริงๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า กระจอกและบอกว่าเก่งสมแล้วที่ตกรอบนะเคมโบเดีย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เป็นเจ้าเหรียญทองก็ไร้ประโยชน์ถ้าบอลไม่ได้เข้าชิง คอยดูวันสุดท้าย คนดูเงียบสนิท หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เขมรเละกว่าเดิมโดนแหกอีก สื่อดัง ตีแผ่ความวุ่นวาย การเป็นเจ้าภาพของซีเกมของกัมพูชา สื่อดังลงบทความสารพันปัญหาการเป็นเจ้าภาพซีเกมของกัมพูชาทั้งเรื่องคนงานสร้างสนาม ค่าแรงที่ยังไม่ได้ เรื่องที่พัก ไปจนถึงนักกีฬากัมพูชา ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกัมพูชาเลย เมื่อกัมพูชาซื้อตัวผู้เล่นชาวต่างชาติทั้งหมด ตัดโอกาสผู้เล่นที่เป็นชาวกัมพูชาจริงๆในประเทศ ต้องอยากได้เหรียญทองมากขนาดไหนกันเชียว ถึงได้ทำแบบนี้กับกีฬาระดับชาติ ทุกวันนี้เราแข่งกีฬาไปเพื่ออะไร แล้วคนในประเทศได้อะไร กับการแข่งขันซีเกมส์ 2023 ในครั้งนี้นอกจากคำว่าอายมาก และถูกตีตราไปทั่วโลก แน่นอนว่าล่าสุดสำนักข่าวนิเคอิเอเชียของญี่ปุ่นได้รายงาน ถึงความวุ่นวายในการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์ 2023 ของกัมพูชา เป็นเรื่องด้วยคำสัมภาษณ์ของคุณซัมแซมอาร์ตวัย 16 ปีที่มาถึงสนามกีฬาโอลิมปิกกรุงพนมเปญราวเที่ยงของวันอังคาร หวังว่าจะได้ตั๋วดูฟุตบอลฟรีตามสัญญา ซึ่งโดยรอบการจราจรติดขัด แดดร้อนระอุ คนหลายร้อยออกันที่ประตูหน้า บางคน รอบนรถมอเตอร์ไซค์บางก็นั่งกับพื้น บางก็ยืน และบางที่พยายามหาตั๋วทางมือถือ แต่ผ่านไป2 ชั่วโมงซัมแซมอาร์ตได้ยินเสียงประกาศว่าบัตรหมดแล้ว ซีเกมที่กัมพูชาเป็นเจ้าภาพครั้งแรก คาดว่าจะมีนักกีฬาเข้าร่วมมากกว่า 11,000 คน กัมพูชาได้ให้คำมั่นถึงการเข้าชมฟรี อาหารฟรี ที่พัก และการขนส่งสำหรับประเทศที่เข้าร่วม พวกเขาสร้างศูนย์กีฬาแห่งชาติ มรดกเตโชสปอร์ต คอมเพล็กซ์ขนาด 60,000 ที่นั่ง มูลค่า 150 ล้านดอลลาร์ โดยได้รับทุนสนับสนุนจากจีน รายงานระบุว่ากระบวนการสร้างสนามเต็มไปด้วยความยากลำบาก คนงานทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเขาถูกเกณฑ์มาจากชนบทของกัมพูชา และจากประเทศต่างๆ เช่น บังกลาเทศ และ Vietnam หลายร้อยคนอาศัยอยู่ในบ้านชั่วคราวทรุดโทรมรอบๆสนาม 3 หรือ 4 ครอบครัวถูกยัดเยียดไปอยู่รวมในห้องเดียวกัน พวกเขามีรายได้เดือนละ 200 ถึง 300 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 7,000 ถึง 10,000 บาท ห้องน้ำรวมใช้ไม่ได้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อน และกลิ่นของเสียตลบอบอวน นายหน้ารายหนึ่งซึ่งดูแลคนประมาณ 50 คน และขอให้ไม่เปิดชื่อเล่าว่า ผู้สมัครจำนวนมากมาถึงงานในนาทีสุดท้ายของเดือนมีนาคม แต่ก็ยังไม่พอ บางคืนทีมงานต้องยืนผสมคอนกรีตจนถึงตี 2และตื่นมาทำงานอีกครั้งตอนตี 5พวกเขาทรุดโทรมมาก นายหน้ากล่าว คนงานมากกว่า 5 คนที่พูดคุยกับนิเคอิเอเชีย กล่าวว่าพวกเขาไม่ได้ค่าจ้างสำหรับการทำงานนานถึง 2 เดือน แม้ว่าพวกเขาจะทำงานเพิ่มเพื่อทาสีและตกแต่งอาคารพักอาศัยหลังสนามกีฬา พวกเขาโอดครวญว่าเจ้านายไม่จ่าย และพวกเขาก็เลยไม่ได้กลับบ้าน ยังมีแถวของอาคารขนาดเล็กยังสร้างไม่เสร็จ สื่อไทยรายงานเมื่อเดือนก่อนว่าเจ้าหน้าที่ได้จองห้องพักในโรงแรมสำหรับนักกีฬาเพื่อเป็นแผนสำรอง หลังจากนั้นกัมพูชาก็ยืนยันว่าที่พักของสนามสร้างเสร็จแล้ว และพร้อมรองรับผู้เข้าชมได้ประมาณ 3,500 คน ส่วนที่เหลือไปโรงแรม นักกีฬากัมพูชาที่ไม่เผยชื่อยังเล่าถึงความยุ่งเหยิงในการเตรียมทีมที่ขาดผู้เล่น เธอเล่าว่าเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ทางการกดดันให้ช่วยคัดเลือกนักกีฬาจากต่างประเทศ โดยสัญญาว่าจะได้รับหนังสือเดินทางกัมพูชาตอบแทน เธอปฏิเสธและเผยว่าทีมของเธอเองก็มีนักกีฬาที่เกิดในต่างประเทศหลายคน โดยไม่มีความสัมพันธ์ทางครอบครัวกับกัมพูชามาก่อน ความวุ่นวายยังลามไปถึงเรื่องการศึกษา หลังจากกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าสถาบันอุดมศึกษาของรัฐ และเอกชนทุกแห่งจะปิดทำการทั่วประเทศตั้งแต่วันที่ 20 เมษายน ถึง 18 พฤษภาคม เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและความปลอดภัย นั่นทำให้พ่อแม่บางคนไม่พอใจ พวกเขาบางคนโพสต์ในเฟซบุ๊กคิดว่ามันไม่สมเหตุสมผลเลย ที่จะปิดโรงเรียน อีกคนพิมพ์ว่ามันเป็นความภาคภูมิใจ แต่เด็กๆต้องเรียนรู้และมันไม่ได้เกี่ยวกัน จากนั้นทางการจึงกลับลำกล่าวว่าโรงเรียนสามารถจัดโปรแกรมต่างๆ เช่น การสอบได้ ขึ้นอยู่กับความต้องการของพวกเขา ก่อนบทความจะปิดท้ายด้วยคำสัมภาษณ์ของซามแซมอาร์ตที่ยืนยันว่าจะตามหาตั๋วฟุตบอลต่อไป เพราะนี่คือซีเกมของครั้งแรกของกัมพูชา และเขาต้องการสนับสนุน สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าพิธีเปิดก็หน้าบาน เดี๋ยวพอแข่งจบก็หนี้บาน ไหนจะงบดูแลสนาม ไหนจะสระว่ายน้ำสุดอลัง สนามบอลโคตรใหญ่และอื่นๆ อีกหน่อยก็เป็นสนามร้าง แต่เราก็ยังใช้งบประมาณของเราเอง แต่เขมรกู้มาล้วนๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า บางทีการรู้ศักยภาพของตัวเองมันก็สง่างามมากกว่าดันทุรังนะเนี่ย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขาฝังใจในอดีตคิดว่าชาติเขามีอารยธรรม คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่า เรื่องแบบนี้พี่แกก็บอกว่าใส่ร้ายอีก ละแวกก็เป็นหอกข้างแคร่ ดีร้ายจะจ้อง ตลบหลังเราทีเผลอ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ประเทศที่ต้องคำสาปนะสิ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าซีเกมครั้งนี้สามารถส่องเห็นสันดานผู้นำประเทศนี้ได้เป็นอย่างดี อนาจใจแท้ คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามันภูมิใจมากไง ที่เอาต่างชาติมาแข่งทีมตัวเอง อยากได้แต่เหรียญทอง คนบ้านตัวเองไม่เอาเป็นนักกีฬา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าทำเอาหน้าแต่คนในชาติต้องอดอยาก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเขมรหาความเป็นตัวตนตัวเองยังไม่เจอตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ลงทุนจ้างนักกีฬาจากต่างชาติหนักกว่านั้น เบี้ยวเงินเขาอีก ถ้าจบซีเกม ล้มละลายแน่นอนคอยดูเถอะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นซีเกมที่อัปยศที่สุดเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจบซีเกมเมื่อไหร่ ดับยกประเทศแน่นอน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ